สิบ ข้อต้องรู้ของวัคซีนโนวาแวคนะครับ วัคซีนโนวาแวคผลิตโดยบริษัทโนวาแวคประเทศสหรัฐอเมริการ่วมในโครงการวัคซีนโคแวค วัคซีนโนวาแวคใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบใช้โปรตีน base โดยการเพาะโปรตีนขึ้นมาใหม่ แล้วนำเอาส่วนหนามของไวรัสมาผลิตร่วมกับเซลล์ของผีเสื้อกลางคืน ผลลัพธ์ที่ได้คือเราได้โปรตีนส่วนหนามของไวรัสจำนวนมากมาย ซึ่งเป็นโปรตีนที่สร้างขึ้นมาใหม่ มารวมกับสารกระตุ้นภูมิต้านทาน แล้วฉีดเข้ามาในร่างกายเราให้ร่างกายเราสร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อไวรัสในส่วนที่เป็นหนามนะครับ วัคซีนโนวาแวคนี้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการของวัคซีนโคแวคซึ่งส่งให้กับประเทศที่มีรายได้น้อยและรายได้ปานกลางทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ ในทางการทดลองทางคลินิกในระยะที่สามพบว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคโควิดได้สูงถึงร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ข้อดีของวัคซีนโนวาแวคคือสามารถสร้างภูมิได้โดยตรงนะครับ มีความปลอดภัยสูง รองรับวัคซีนที่กลายพันธุ์ได้ สามารถฉีดห่างกัน สอง โดส ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ และข้อดีของมันก็คือจัดเก็บได้ในอุณหภูมิปกติของตู้เย็นคือ สองถึงแปด องศาได้นานถึง สามถึงหก เดือน ราคาก็ไม่สูง ประสิทธิภาพของวัคซีนสูงถึงร้อยละเก้าสิบเลยครับ สามารถป้องกันไวรัสสายพันธุ์ต่างๆได้สูงมากเลยนะครับ รวมถึงผลข้างเคียงก็มีน้อย ผลข้างเคียงที่ฉีดโนวาแวคก็จะมีอาการคล้ายๆไข้หวัดใหญ่ มีปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีด อาจจะรู้สึกอ่อนเพลียเมื่อยล้าบ้าง ในบางรายอาจจะมีอาการปวดศีรษะ ซึ่งอาการก็ใกล้เคียงกับวัคซีนชนิดอื่นๆที่เคยฉีดมานะครับ วัคซีนโนวาแวคได้ทำการทดลองและวิจัยผ่านการ ฉีดในคนตั้งแต่อายุ สิบแปดถึงแปดสิบสี่ ปี โดยฉีด สอง โดสห่างกัน สาม สัปดาห์นะครับ และในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ วัคซีนโนวาแวคที่ผลิตโดยบริษัทโนวาแวคของประเทศสหรัฐอเมริการ่วมในโครงการโคแวคจะกระจายวัคซีนไปทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะประเทศที่มีรายได้น้อยและรายได้ปานกลาง รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ สรุปก็คือถ้าใครเคยฉีดวัคซีนโควิดมาแล้ว สอง เข็มหรือ สาม เข็มหรือ สี่ เข็มก็แล้วแต่ ห่างจากเข็มสุดท้าย สี่ เดือนไปแล้ว สามารถฉีดวัคซีนโนวาแวคซึ่งเป็นวัคซีนเทคโนโลยีใหม่ได้เลยนะครับ และอย่าลืมวัคซีนกันตายไม่ได้กันติดนะครับ ถ้าจะกันติดได้ต้องสวมแมสมิดชิด ล้างมือบ่อยๆแล้วก็อยู่ห่างกันเหมือนเดิมนะครับ ด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอนะครับจากใจหมอย้งครับ